พี่น้องจ๋า นี่ ผม search ใน Google ดูครับพี่น้องจ๋า เปิ้นว่าให้เอาโฟมกับอันนี้นะ ใส่ แล้วก็เฮากับมาแปะนี่ อืม นี่ นี่นะ โฟมกับน้ำมันเบนซิน เออ อือหือ เนืดเชียว ปิดไปเลย อืม อันนี้นะ ผสมผสมผสมมันก็ฟูฟูฟูเข้าไปเลยครับพี่น้องจ๋า นี่ แล้วเดี๋ยวเรามันแข็ง อืม อันนี้ นี่นะ แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่ง อีกสูตรหนึ่งนี่ ให้เอากาวตาช้าง กับโฟมอีกเหมือนกัน หรือสำลีก็ได้ นี่นะ นี่นะ จะอยู่ไหมเนี่ยผมว่า ลองไปก่อนเนาะ ผมว่ามันน่าจะได้นะ เนี่ย อีกอันนึง ก็เอาโฟม นี่ ยึดถังพี่น้องจ๋า นี่ นี่ โฟมกับไอ้กาวตาช้างนะ แปะแล้วก็ทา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  ถึงหน้าถึงหลังเลยครับพี่น้องจ๋า นี่ เดี๋ยวลองดูกันว่ามันจะใจได้ก่อน แต่ผมว่ามันน่าจะได้อยู่นะ ถ้าไม่ได้จะได้เดี๋ยวผมจะมาบอกแหมกำเด้อ นี่ อ๋อ จากผมวิเจเสือน้อยว่ามีอย่างนัก ตามนั้นอยากจะบอกว่า เออ อืม น่าจะได้นะ